สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลด้วยนะคะที่เพจ Sunee Tower ตอนนี้เราไลฟ์สดกันแล้วเรียบร้อยนะคะต้อนรับเข้าสู่งานเทศกาลผลไม้ตามฤดูกาล Sunee Supermarket ชั้น 1นะคะงานของเราจะจัดขึ้นนะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนะคุณลูกค้าสำหรับใครที่ชื่นชอบรับประทานผลไม้เป็นพิเศษงานนี้ ห้ามพลาดแน่นอนโดยเฉพาะทุเรียน ต้องซูมเข้ามาเลยนะต้องซูมเข้ามาเลยทุเรียนเราตอนนี้โอ้โห ดูค่ะดูเหลืองทองน่ารับประทานสุดๆจริงๆเลยนะคะคุณลูกค้าตอนนี้เรามีทุเรียนเป็นทุเรียนจากภาคตะวันออกนะคะทุเรียนจันทบุรีค่ะมาจำหน่ายในซุปเปอร์มาร์เก็ตและงานเทศกาลผลไม้ของเรานี่ด้วยนะคะทุเรียนที่เป็นลูกๆใหญ่ๆแบบนี้กล้องซูมกล้องซูมซูมลูกใหญ่ๆกันไปเลยอันนี้ลูกใหญ่เนี่ยนะคะตอนนี้เราขายอยู่ที่กิโลกรัมละ179 บาทนะคะซึ่งปกติขายอยู่189ก็ลดราคาพิเศษให้ในช่วงงานทุเรียนของเราแล้วก็ทุเรียนที่แกะแล้วแบบนี้นะคะจะขายอยู่กิโลกรัมละ650 บาทนะคะคุณลูกค้า650 บาทนี่ถ้าเราแกะมาปุ๊บนี่นะคะ ทำไมกล้องเราเอียงกันล่ะ <laughs> เดี๋ยวสงสัยแบตจะหมดนะคะต้องรบกวนแบบว่าช่างภาพเราจับกล้องนิดนึงนะ อันนี้เป็นทุเรียนที่เราแกะแล้วนะจะอยู่ในแพ็คที่เราแพ็คไว้อย่างนี้น่ากินมากแล้วก็นี่คือมาล่าสุดแพ็คมาล่าสุดเป็นแพ็คแบบเค้กทุเรียนเลยค่ะเป็นกล่องแบบเค้กเลยนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยก็คือทุเรียนแบบเป็นพลูๆเลยนะคุณลูกค้า น่ากินมากถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่643 บาท 50 สตางค์นะคะแบบกล่องแบบนี้กล่องนึงเนี่ยจะได้สักประมาณ3พลูนะคะคุณลูกค้าใครสนใจรีบมาซื้อนะรีบมาซื้อเดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะคะ สำหรับทุเรียนของเรานั้นนี้เราก็จัดหนักจัดเต็มให้ใครที่ชอบทุเรียนนะคะพร้อมกับเราเสิร์ฟ ข้าวเหนียวมูนด้วยนะคุณลูกค้าเสิร์ฟพร้อมกันไปเลยพอเราไปตามหาข้าวเหนียวมูนกันนะคะในงานของเราตรงนี้ค่ะ นี่ ข้าวเหนียวมูนจะอยู่ข้างในเอากล้องเราไปก่อนเลยกล้องเราไปหาข้าวเหนียวมูนด้านในเลยนะคะเนี่ยค่ะ เรามีมาให้ได้ทานกันด้วยนะคะสำหรับข้าวเหนียวมูนเราตัวนี้ เหลืออยู่แค่นี้นะคะสำหรับใครที่ชอบทานข้าวเหนียวมูนแล้วก็กะทินะคะเราทำเป็นแพ็คไว้ให้เนี่ย25 บาทนะคะจะเป็นแบบแพ็คแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบแก้วขวดแก้วแบบนี้ก็ได้นะน่ารักน่ากินมากๆเลย25 บาทนั่นเองค่ะคุณลูกค้าทุเรียนไปแล้ว ราชินีก็ตามมาค่ะราชาทุเรียนราชินีนี่เลยค่ะต้องมังคุดกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้าไม่เป็นไรค่ะงั้นมาตรงนี้ให้คุณลูกค้าเลือกของกันแล้วกันเราเอามะม่วงก่อนนะคะเอามะม่วงก่อนเลยค่ะตรงนี้มะม่วงนี่ก็ทานกับข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยอร่อยมากเลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้า มะม่วงเนี่ยของเราเป็นมะม่วง มะม่วงสีทองมะม่วงพันธุ์สีทองนะสุกดูสิสดมากเลยสดมากขายกิโลกรัมละ35 บาทนะคะมะม่วงพันธุ์สีทองของเราตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมีมะม่วงดิบค่ะมะม่วงดิบตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์แก้วเขมรมะม่วงดิบแก้วเขมรนะราคากิโลกรัมละ19 บาทส่วนทางด้านนี้จะเป็นมะม่วงดิบที่เป็นมะม่วงมันมะม่วงมันแล้วก็เป็นมะม่วงฟ้าลั่นดังเปี้ยเปี้ยอร่อยมากเลยคุณลูกค้าขายอยู่กิโลกรัมละ39 บาทนะคะเสิร์ฟพร้อมกับนี้แหละค่ะ น้ำปลาหวานเนี่ยน้ำปลาหวานของเราก็จะมีทั้งรสเผ็ดแล้วก็รสเผ็ดมากตามชอบเลยนะคะกระปุกละ55 บาทปกติมัน65นี่ลดราคาพิเศษให้นะตอนนี้อร่อยมากๆเลยค่ะอ่ะมาตรงนี้เราจะไปแบบว่าเป็นฝั่งๆไปนะคะฝั่งทางด้านนี้ ตัวนี้เนี่ยฝั่งทางด้านนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นผลไม้จากต่างประเทศนะก็ควบคู่กันไปเลยนะคะผลไม้ต่างประเทศนี่ก็มีผักต่างประเทศอันนี้จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นค่ะมันเทศญี่ปุ่นมี2สายพันธุ์นะคะมันเทศญี่ปุ่นแบบสายพันธุ์แท้เบนิฮารุกะนะคะคุณลูกค้าตรงนี้นี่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 หัวใหญ่ๆแบบนี้นี่ค่ะหัวใหญ่ๆแบบนี้เบนิฮารุกะนะจากกิโลกรัมละ459 บาทเหลือ399 บาทจ้า หาที่ตีกระดิ่งอยู่นะคะส่วนมันเทศญี่ปุ่นมันเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์เวียดนามอันนี้ขายกิโลกรัมละ90นะคะแต่นี้มันจะเป็นมันแบบมันดิบอะคุณลูกค้าเวลาที่ซื้อไปเนี่ยนะเราก็เอาไปทำรับประทานเองจะนึ่งก็ได้จะ เผาก็ดีอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ส้มกันบ้างนะคะ ส้มของเราจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งค่ะส้มสายน้ำผึ้งขายกิโลกรัมละ79 บาทนะคะดูสิดูลูกส้มน่าทานมากเลยอ่ะวันนี้รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะส้มสายน้ำผึ้งอร่อยมากนะคะ ผิวมันจะมันเบาน่ากินมากเลย เมลอนจากญี่ปุ่นสายพันธุ์ยูบาริค่ะคุณลูกค้าดูลูกมันสิแหมน่ารักสมสไตล์ญี่ปุ่นมากเลยนะคะลูกละ250 บาทค่ะคัดลูกมาแล้วเรียบร้อยนะคะราคาเดียวกันเลยค่ะซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ดีเลยอร่อยด้วยของดีของไทยที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะคะสำหรับมะขามหวานเพชรบูรณ์พันสีทองนี่เลยจ้ะมะขามหวานเพชรบูรณ์ก็ยังมีให้ทานอยู่นะสำหรับอีสานบ้านเราก็กินกับข้าวเลยนะข้าวเหนียวอ่ะกินมะขามข้าวเหนียวอร่อยมาก150 บาทค่ะลูกพลับแห้งลูกพลับแห้งจากเกาหลีนะคะตอนนี้จะแพ็คมาในถุงสุญญากาศนะคะแกะปุ๊บก็ได้ทานปั๊บเลยค่ะราคา25 บาทนะคะลูกพลับแห้งลดราคาให้พิเศษเลยจ้ะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีอะโวคาโดนะคะคุณลูกค้า อะโวคาโดของซูเปอร์มาร์เก็ตเราเนี่ยจะเป็นอะโวคาโดพันแฮทนะคะเป็นอะโวคาโดจากต่างประเทศขายลูกละ85 บาทค่ะ อันนี้เป็นสาลี่หิมะค่ะสาลี่หิมะจากต่างประเทศเช่นเดียวกันลูกละ80นะอันนี้เราคัดมาให้แล้วนะคะสดๆอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ด้านบนจะเป็น Apple Envy Apple Envy เนี่ยลูกละ119 บาทนะคะลูกใหญ่มากเลยนะกินคนเดียวอิ่มเลยค่ะอิ่มท้องเลยใกล้ๆกันก็จะเป็นสาลี่เกาหลีนะคะลูกใหญ่เช่นเดียวกันสาลี่เกาหลี139 บาทนะคะต่อ1ลูก Apple Envy อีกไซส์หนึ่งนะคะแต่นี้ไซส์แบบว่าเล็กลงมาหน่อยขายลูกละ75 บาทนะคะ นี่ตัวนี้ค่ะพิเศษมากเลยส้มแมนดารินส้มแมนดาริน จากไต้หวันค่ะคุณลูกค้ากิโลกรัมมา129 บาทนะคะส้มลูกใหญ่มากเลยส้มนี่ถือว่าเป็นผลไม้มงคลทุกเทศกาลทุกฤดูกาลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนจะซื้อรับประทานแล้วก็ซื้อเป็นของไหว้ของฝากต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในนี้เรามาดูตรงนี้กันบ้างแก้วมังกร เนี่ยค่ะแก้วมังกรตัวนี้ของเราจะเป็นพันธุ์แก้วมังกรสีขาวนะคะคุณลูกค้าขายกิโลกรัมละ45 บาทนะคะส่วนที่อยู่ใกล้ๆกันจะเป็นสละสุมาลีสละหวานสุมาลีเนี่ยเขาแกะให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเขาสิแน่นมากสละหวานสุมาลีนะคะขายกิโลกรัมละ59 บาทค่ะอร่อยมากเลยแต่นี้ขายเป็นแพ็คแล้วแกะให้แล้วขายเป็นแพ็คก็25 บาทเองนะแพ็คเนี้ยก็ถือว่าราคาโอเคน่ารักน่าทานมากเลยทีเดียวนะคะส่วนทางด้านนี้จะเป็นมะไฟหวาน มะไฟหวานกิโลกรัมมา29 บาทนะคะก็ช่วงนี้ก็จะมีมะไฟให้ได้ทานกันด้วยเป็นผลไม้ตามฤดูกาล ตามชื่องานเราเลยนะคะมาดู ราชินีแห่งผลไม้ของเราทางด้านนี้สำหรับมังคุดนะคะมังคุดนี่เลย กิโลกรัมละ49 บาทจากปกติ69 บาทนะคะสำหรับมังคุดเราก็จัดมาให้แบบพิเศษเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ด้านบนตะกร้าของเราตรงนี้จะเป็นอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะราคากิโลกรัมละ99 บาทสำหรับอะโวคาโดพันธุ์นี้นะมันจะลูกมันจะยาวๆเนี่ย ตะกร้าตรงด้านนู้นตรงกลางเห็นไหมเห็นกล้วยไหม กล้วยลูกใหญ่มากเลยนะ ลูกเอาหวีแบบใหญ่มากลูกก็ใหญ่มากๆเลยใน99 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมเนี่ยลูกใหญ่ๆคัดมาอย่างดีเลยส่วนใครอยากกินเงาะค่ะเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนมาแล้วมาแล้ว เงาะมหาลัยเดี๋ยวตามมานะคะมาได้กินเงาะโรงเรียนกันไปก่อนจ้ะช่วงนี้กิโลกรัมละ59 บาทนะคะใครอยากกินเงาะนะคะลูกใหญ่ๆหวานๆเนี่ยมันเข้ากับงานกินแซ่บ Festival เรามากเลยนะงานเนี้ยควบคู่กันไปได้เลยอ่ะงานกินแซ่บก็หาของกินอร่อยๆใช่ไหมพอกินของคาวเสร็จแล้วก็ ผลไม้ตามเลยไหมล่ะคนไทยเราไม่ได้เลยนะกินข้าวแล้วก็ต้องผลไม้ตามของหวานตามอีกนะคะแม่ มันดีอะไรอย่างนี้นะส่วนใครที่ อยากจะจัดกระเช้าผลไม้นะคะคุณลูกค้าใน Sunee Supermarket เรารับจัดกระเช้าด้วยนะคะโดยเฉพาะกระเช้าผลไม้เนี่ยเราก็รับจัดนะสำหรับใครที่อยากจะเอากระเช้าเนี่ยไปเยี่ยมใคร หรือว่าไปเยี่ยมคนที่บ้านนะไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่เราเคารพนะคะแล้วก็จัดกระเช้าผลไม้ให้ได้เลยค่ะแต่นี้สุนีเขาจะมีบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะอาจจะมีแค่แบบเป็นแบบตะกร้าริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ย พวกวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระเช้านะคะอยากจะได้แบบได้จ่ายหน่อยสักนิดหนึ่งนะคุณลูกค้านะนี่ก็เรื่องของผลไม้ตามฤดูกาลของเรานะคะโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะเมื่อสักครู่นี้โฟนปุ๊บลูกค้าก็มาปั๊บก็เลยทีเดียวนะคะทุเรียน หมอนทองแท้ๆจากจันทบุรีนะคะคุณลูกค้ามาก็ได้เลยจัดหนักๆเน้นๆเต็มความจุความอร่อยความแซ่บสำหรับใครที่ชอบทานทุเรียนนะคะลูกใหญ่ๆกิโลกรัมละ179 บาทใครจะซื้อไปแล้วฝากคนที่บ้านฝาก ญาติที่ต่างจังหวัดเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ส่งเคอรี่ได้นะคะคุณลูกค้าสำหรับใครที่สนใจซื้อไปปุ๊บก็เอาไปส่งที่เคอรี่นะเคอรี่ก็จะเปิดทุกวันสำหรับของสุนีตึก Sunee Tower เราค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งเลยนะคะ รับส่งผลไม้สดด้วยสำหรับเคอรี่ของเราส่วนถ้าเป็นแบบนี้ทุเรียนแกะแล้วเรียบร้อยซื้อไปเนี่ยพร้อมทานแล้วนะคะเนี้ยพร้อมทานแล้วมันจะมีทั้งแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็แบบสุกพอดีทานเนี่ยแล้วแต่ชอบแล้วแต่คนชอบนะราคาหลากหลายราคาเริ่มต้นที่200กว่าบาทเท่านั้นนะคะไปจะถึงนู่นเลย เกือบเกือบ900 บาทเลยทีเดียวค่ะก็แล้วแต่เลือกกันได้นะคะมาก็ได้เลยค่ะงานเทศกาลผลไม้ตามฤดูกาล 2022 นะคะสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้น 1 นั่นเองส่วนใครอยากจะซื้อออนไลน์มีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะทักแม่ค้าใส่ใจออนไลน์ผ่านทาง Line แอดของสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนนี้เราก็จะส่งเคอรี่ไปทางออนไลน์กับคุณลูกค้าเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณลูกค้าเจอกันได้ใหม่สำหรับของดีสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตงานนี้เราอยู่จนถึงวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมเปิดร้านกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรามาช็อปกันได้เลยของดีเต็มซุปเปอร์กันหมดเลยนะคะเอาล่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะสวัสดีค่ะ